สวัสดีครับพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ มันก็จะมาพบมาพ้อกับบ่าวต้อมกินแซ่บพี่น้อง มื้อนี้ก็จะได้เมนูแซ่บๆ มาฝากพี่ตอนน้องครับ ได้เป็นส้มปลาครับพี่น้อง อุ้ย ได้พริกดิบพี่น้อง พริกดิบมาเป็นถุงเลยครับ มะเขือ กระเทียมครับพี่น้อง หอมแขก หอมแดงครับพี่น้อง เอ้า เว้าหลายอย่างครับพี่น้อง ยัดจังเดียวครับ มันแซ่บบ่าวต้อมครับ คือเก่าครับพี่น้อง ข้าวเหนียวกองใหญ่ๆ ครับ มาครับพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาว กัมพูชา เวียดนาม ทั้งไกลทั้งไกล มันแซ่บบ่าวต้อมครับ นึ่งข้าวแล้วใหม่ๆ พี่น้อง ยังร้อนๆ อยู่ครับ บ่าวต้อมก็จะหั่นมาครับพี่น้อง หั่นมาห้าชิ้น ครับผม ส้มพอดีพี่น้อง ลองแบบบ่ใส่ บ่กินกับข้าวพี่น้อง เผ็ดเอาเรื่องครับพี่น้อง คำยังไงพี่น้อง แซ่บคักครับพี่น้อง ส้มปลา ส้มปลากินยามใดก็แซ่บยามพี่น้อง ใส่กับบักพริกสดๆ นี่ โอ้ย เข้ากันคักขนาดพี่น้อง ครับ ถ้าบ่าวต้อมกินบ่สุภาพมูมมามจั่งใดก็กราบขอโทษขออภัยนำเด้อครับ ถ้าไผมักคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์นะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ